มุทิตาสักการะอายุวัฒนะ ครบหกรอบ พระครูวิจิตรนวการโกศล ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ยี่สิบห้า มีนาปีห้าหก อิ่มในอกปลื้มหัวใจใดจะเหมือน เหล่าผองศิษย์จดจำมิลืมเลือน ยอดแห่งเดือนเจ้าแห่งวันอันมงคล เป็นวันที่ครูบาเจ้าเข้าเจ็ดสอง หมู่พี่น้องร่วมจิตคิดกุศล ร่วมทำบุญขอคุณพระมาช่วยดล ทุกแห่งหนน้อมใจถวายพร ขอกุศลผลบุญที่เคยสร้าง จงนำทางเสวยสุขทิพเกสร บรรลุธรรมชั้นสูงรุ่งอมร ไม่คลายคลอนไรรัตพัฒนา แล้วร้องขอต่อท่านพระคุณเจ้า อย่าทิ้งเราไปไหนให้กังขา เป็นร่มโพร่มไทรชาวประชา เป็นขวัญข้าตราบนานเท่านานเอ่ย